เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ช่องฟรีไลค์ก็อดนะครับ เป็นช่อง สายฟรีโดยเฉพาะเลยนะฮะช่องนี้ ถึงแม้จะไม่มีฟรีบ้างบางตัวนะฮะ แต่ก็แค่นิดหน่อยเนาะ ไม่ถือสากันเนาะ แต่ว่าส่วนมากจะเป็นฟรีหมดเลยฮะช่องสำหรับช่องนี้ วันนี้เราจะมาสอน เกี่ยวกับเรื่อง เรื่องนี้ฮะ เรื่องโทเค็นกาชาปอง แล้วก็พวกโทเค็นต่างๆในการสุ่มนะฮะ ของตู้นั้น แล้ววันนี้เราจะมาทำค่าทีมให้ขึ้น ห้าแสน ห้าหมื่น กันนะฮะ เราจะมาดูซิว่าวันนี้ทำได้หรือเปล่า แล้วก็จะมาสอนรับของ ในรายวันด้วยนะฮะสำหรับสายฟรีนั้นจำเป็นมากๆของพวกนี้ รับวันนี้ไปก็จะได้ตังค์ได้วงเลเวลมานะฮะ ถือว่าคุ้มไหมคุ้มนะฮะตัวนี้ ถ้าเกิดอยากจะดูพวก ตัวละครสายฟรีที่เราควรจะมีหรือว่าเราควรจะได้ตามกิจกรรมต่างๆ ก็ไปดูในคลิปแรกได้นะครับ อันนี้มีไว้ให้แล้วคลิปแรก ในช่องครับ ลองไปหาดูครับ เนี่ยสำหรับสายฟรีก็รับตามนี้เลยฮะ รับไปเรื่อยๆเรื่อยๆ นี่ฮะ เกมนี้ดีอย่างหนึ่งคือกาชาปองไม่เกลือเหมือนวันพันแมนนะฮะ ผมเล่นวันพันแมนมากาชาปองเกลือมาก ผมเล่นแล้วผมก็สุ่มจะสุ่มได้ เอส อาร์ แต่ละตัวคือยาก ยากมาก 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 ตัวละครก็น้อย แต่เกมเนี้ยตัวละครไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วก็กาชาปองก็แบบว่าสุ่มก็มีสิทธิ์ได้เลยแน่นอนไม่ต้องกลัว คุณมีสิทธิ์เท่าผู้เติมอะ ถ้าสุ่มอะ ถ้าสุ่มเรื่อยๆ สำหรับเกมนี้นะครับ เนี่ยรับพวกนี้รับ รับพวก อันดับตารางตาราง รับเพชร รับหยกพวกนี้ฮะ รับตัง เอามาใช้พวก เอามาใช้พวกอัพตัว หรือว่าก็มาซื้อข้าวปงข้าวปั้นอัพตัว หรือไม่ก็ มาอัพเลเวลตัวละคร หรือไม่ก็เอาไปสุ่มพวกนี้ฮะ แต่ผมแนะนำว่าให้แบบ เก็บให้ครบก่อน เก็บให้ครบสิบอันก่อนค่อยมาสุ่ม มันจะคุ้มกว่านะ อันนี้พูดพูดกันจริงๆจังๆแล้วว่าคุ้มกว่า ตอนนี้ผมเก็บเศษโทเซนอยู่นะฮะ ผมมีเกือบหมดแล้ว แต่ว่าสามดาว ผมไม่มี เราเออาบาไนแล้วก็ตัวเนี้ยฮะ ไม่มี ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร ผมก็เลยไม่ได้ที่จะสุ่มอยู่แล้ว เน้นโทเซนมาเจาะเจาะกองหลักดีกว่า นี่คือตู้ ศูนย์จุดสอง ครับ ถ้าเกิดเล่นไปเรื่อยๆเลเวลก็จะมานะฮะ อันนี้จะมาจะโผล่มาเอง ของเศษเศษชินจิ อุ๊ยกดผิด ไง กด กดผิดทีเดียว โถทั้งเสียดายของ นี่ฮะ สุ่มไปเรื่อยๆ อันนี้คือรับตัวละครรับนู่นนี่นั่น เล่นในการรับของมันจะมีตามนี้ฮะ นี่ฮะ เรทในการรับของ เดี๋ยวก็จะมีตัวขึ้นมาให้ดูนะ นี่ฮะ จะมีตัวที่จะได้มาในการเล่นเล่นรับของเเห็นไหมครับ เป็นตัวละคร เอส อาร์ เอส อาร์ มีถึง เอส อาร์ มีถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบตัวนะฮะ เอส เอส อาร์ นะฮะ สิบตัว แต่ว่าเศษ ยู อาร์ ต้องเก็บเอานะฮะ แต่ตัวนี้เรามีโอกาสได้แน่นอนแล้วก็สุ่มไปเรื่อยๆนะฮะ ตัวนี้ แล้วก็ถ้าเกิดใครเล่นไปนานก็จะมีตู้ของปูยามะ ตู้ของ เอ่อ ชื่ออะไรหนอ ตู้ของเคียวราคุ เออ แล้วก็ตู้ของพวก พวกตัวละครเนี่ย พวกตัวละครของไวเซิร์ชนะฮะ พวกเนี้ย มันก็ถือว่าใช้ได้เนี่ย เราก็มาเก็บนี้รายวันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ อันนี้ถามว่าสำคัญไหม อันนี้สำคัญนะฮะ แชร์ปองอันเนี้ยสำคัญ เพราะว่าโซวิญญาณนั้นจะเอาไปบัฟให้กับตัวละครเราในทีม ซึ่งมันจะมีความจำเป็นมากในโซสำหรับโซวิญญาณนี้ ให้ทีมเราสู้ทีมชาวบ้านได้ แล้วมันจำเป็นมากครับสำหรับทีมเรา ณ ปัจจุบันนี้เน็ตผมก็โหลดเรียบร้อยแล้ว เนื่องจากว่าสัญญาณตอนนี้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ มาแล้วฮะ เนี่ยมันก็มีเกลือมั่ง มันก็มีเกลือมั่งอะไรมั่ง มันก็ตามภาษากาชาครับ อันนี้จะเป็นกิจกรรม กิจกรรมใหม่ใช่ไหมฮะ กิจกรรมใหม่ อันนี้คือกิจกรรมใหม่นะฮะ กิจกรรมใหม่ นี่เป็นกิจกรรมใหม่ในการรับตัวละครพวกนี้นะฮะ มาดาราเมะ อิคาคุ ร่างบังไคนะฮะ ตัวนี้เป็นสายยืนนะ เป็นสายยืนจำไม่ผิด แล้วก็นี่ฮะ ยามี่ฮะ ยามี่คือสายแทงเหมือนกัน โทเซนผมอยากได้อยู่ แต่ผมไม่เอาแล้ว ผมมีตรงมีเศษเก็บเศษอยู่ ตัวนี้ผมได้มาแล้วฮะ ซุยฟง เก็บเศษเหมือนกันตัวนี้ฮะ ผมต้องรีบไปตายแล้วล่ะ เออ น่าจะมีให้รับอยู่นะฮะ ของพวกนี้ น่าจะเป็นกิจกรรมตรง ถ้าเป็นน่าจะเป็นกิจกรรมตรงนี้นะฮะ ตรงนี้กิจกรรมเก็บ quest รายวันนะ ทุกคนต้องทำอยู่แล้วเรื่องนี้ ไม่ต้องเป็นห่วงไป นี่ฮะ รับ quest รายวันไปเรื่อย อันนี้ก็อัปเกรดอุปกรณ์ใดๆยังไม่เข้าไปฮะ นี่ฮะ แล้วก็มาเลย เลื่อนหาตัวละครจะอัพเลย ตอนนี้ผมรีบปั้นไอ้ตัวนี้ให้เท่าตัวอื่นอยู่นะฮะ เพราะว่าผมไม่รู้อะผมชอบ ผมชอบตัวเนี้ย มัน มันดูโอเคดีอะสำหรับผม ทุกคนจะปั้นตัวละครไหนก็ได้นะ สำหรับ สำหรับผมปั้นตัวนี้ดีกว่า ไม่รู้ผมปั้นเอาไว้ยืน เอาไว้ยืนแทน เอาไว้ยืนด้านนั้นด้านได้อะ มันเอา มันเอาไปยืนด้านพวกด่านเคบาจิได้ฮะ ด่านเคบาจิที่เป็นหน้าของเคบาจิอยู่ด่านใต้แรงฮะ เรียกแรงได้ไหม เรียก เรียกอันดับก็ได้ เรียกด่านไต่อันดับฮะ เอาไปยืน เนี่ยฮะ นี่รับไปเรื่อยเห็นไหม มันก็ไม่ได้ยากนะการไต่พวกนี้ ถือว่าง่ายเลยทีเดียวนะฮะ ได้พวกโทคงโทเค็นได้พวกเหรียญเหรียญมานะเห็นไหมเหรียญเหรียญตามตานั่นไป แล้วก็ทำไปเรื่อยพอครบแล้วเอามาแลกมันก็ไม่ยาก นะฮะส่งตัวละครแค่นั้นแหละ กดรับ กดรับเนี่ยฮะ ได้มาอีกโทเค็นแล้วเก็บวันละวันละอันวันละอันวันละอัน แต่ไม่รู้ว่าผมผมควรผมควรจะเก็บไม่ทันหรอกสำหรับอันนี้ น่าจะสุ่มไปก่อน เนี่ยฮะ น่าน่าน่าจะสุ่มไปก่อนเลยเพราะว่าผมได้ตัวละครแล้ว เนี่ยพอเราสุ่มครบสิบครั้งก็ได้ตัวละครการันตีมาเห็นไหมการันตีเศษมาผมเอาการันตีเศษโซเซนมาก็เอาโซเซนมาได้ มันดีอย่างนี้นะครับการการันตีของกาชาปองนี้คือไม่เกลือแน่ๆฮะ มันไม่เกลือแน่ๆเห็นไหมฮะมันไม่เกลือแน่ๆมีตัวละครให้เลือกเยอะแยะหมดเลยมันไม่เกลือครับไม่เกลือเกมนี้สำหรับผมไม่เกลือเลย เออ เน้นนะฮะเน้นกาชาปองพวกนี้ก็ไม่ถือว่าขี้เหร่ เล่นได้ใช้ได้ครับ อ่ะเรา มาแนะนำตัวละครตัวนี้กันดีกว่า ตัวละครที่แจกฟรีตรงนั้น เก็บเศษมาเรื่อยร้อยยี่สิบห้าเหรียญมาแลกตัวละคร มาแลกตัวละคร เอ้าตัวนี้ฮะ อิคาคุนะฮะ ห้าสิบเศษสามดาวตัวนี้ เรามาทดลองลองเล่นกันดีกว่าว่าจะคุ้มหรือเปล่านะกิจกรรมนี้นะฮะ กิจกรรมนี้เก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะมีจำนวนเวลาประมาณประมาณเจ็ดวันนะฮะมันจะน้อยกว่าวันที่เขาให้มาแลกหนึ่งวันเพราะว่าการที่เขาให้มาแลกหนึ่งวันนั้นก็คือการเผื่อเวลาให้เรามา เผื่อแลกไม่ทันอะไรเงี้ยฮะ แต่ถ้าเกิดเหรียญไม่ครบก็แลกไม่ได้ เนี่ยมาลองกันเลยตัวนี้ เหมือนจะเป็นสายแท้งจ๋านะครับตัวนี้ ไม่ถือว่าไม่ถือว่าแรงเท่าไหร่ แต่ว่าเอามายืนหน้าน่าจะคุ้มอยู่ แท้งจ๋าครับแท้งจ๋าเลย ดู skill นี้ฮะ อืมนวด แรงไม่แรงนะฮะ แต่ก็ ไม่แรงเท่าไหร่เพราะว่าเหมือนเอาไว้ยืนซะมากกว่า อ่ะมันก็บอกไม่ถูกนะตัวฟรีตัวนั้นแล้วก็เดี๋ยวเรามาอ่าน skill กันนะฮะ ผมก็รีบไปทดลองเล่นเลยผมก็ไม่ได้อ่าน skill เมื่อกี้ เราเราต้องเอาเรามาอ่าน skin กันเถอะเอ้ยลองอ่าน skin กันก่อนดูนะฮะว่า skin skill มันเป็นยังไง skin ติดปาก นี่ฮะ เอ่อ skill ของ ตัวนี้นะฮะ นั่นสิ แล้วกูจะดูตรงไหน ตรงนี้ฮะ ข้อมูลตรงนี้ skill ดูฮะ เป็นแท้งโล่ปล่อย skill ย่อยนะฮะสำหรับสายนี้ skill ที่หนึ่ง โฮซุคิ โฮซุคิมารุ กระหน่ำเป็นชื่อดาบดาบฟันวิญญาณเขานะฮะชื่อจริงดาบฟันวิญญาณเขา สร้าง ดี เอ็ม จี ใส่ศัตรูเดี่ยวเพิ่ม fury สองร้อยแต้มให้ตัวเอง อืมไม่ธรรมดา ถึงตีตัวเดียวก็ถือว่าโอเคเป็น skill กระหน่ำ ส่วนอันนี้เป็นแค่ ulti ครับบังไค ริวมอนโฮซุคิมารุเนี่ยฮะเท่นะผมชอบตัวนี้เท่นะเอร่างร่างมันเท่มากเลยบังไคก็ใหญ่โตมโหฬารดี เออ skill มันคือสร้าง ดี เอ็ม จี ใส่ศัตรูแถวหน้าเพิ่มอัตรา ดี เอ็ม จี ห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถเพิ่มเพิ่มทับยาวนานจนกว่าจะสิ้นสุดการต่อสู้ครั้งนี้เสริมเสริมผล มือเก่า ให้ตัวเองหลังปลุกตื่นอาวุธเฉพาะเพิ่ม ดี เอ็ม จี จำนวนมากเพิ่มอัตรา ดี เอ็ม จี เพิ่มขึ้นมีโอกาสค่อนข้างสูงที่จะติด ภูมิคุ้ม กันควบคุม มือเก่า มือเก่าหมายถึงเพิ่มโอกาสที่ skill ย่อยของตัวเองจะทำงานเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ไง skill ย่อยคือ skill แรกนะ skill ย่อย อันนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงนะนี่เพิ่มเลือดทั่วไปเพิ่ม heal ทั่วไป ส่วนนี้ก็จะเป็นของสี่ดาวนะฮะ เพิ่มต้านทาน fury attack ของเป้าหมายโจมตีมาดาราเมะอิคาคุที่ เอช พี ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครั้งแรกอัตราฟื้นฟู fury เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับ ดี เอ็ม จี ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อทีมสิ้นสุดการเคลื่อนไหวฟื้นฟู เอช พี ตามเปอร์เซ็นต์ เอช พี สูงสุดต่อเนื่อง สาม รอบโอ้ถือว่ามันแท้งจ๋าเลยนะฮะยืนยืนได้ยาวๆตัวนี้ อิคาคุครับถือว่าเป็นตัวที่ควรควรค่าในการเลือก อ่ะ ต่อไปเราก็จะมาดู ของฝั่ง ของฝั่งอารันคามานะฮะยามี่ฮะยามี่ตัวนี้ เป็นแท้ง เอช พี สูงสะท้อน ดี เอ็ม จี นะฮะ มาดู skill แรก สร้าง ดี เอ็ม จี ใส่ศัตรูเดี่ยวสร้าง ดี เอ็ม จี เพิ่มเพื่อเพิ่ม ใส่เป้าหมายโจมตีเท่ากับ แปดเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของตัวเอง อืม skill ธรรมดาก็ ต้องไปลองเล่นดูนะตัวนี้เดี๋ยวลองเล่นดูให้อ่าน skill ก่อน skill ที่สอง หรือ ulti นั่นเองนะฮะสร้าง ดี เอ็ม จี ใส่ศัตรูเดี่ยวสร้าง ดี เอ็ม จี เพิ่ม เพิ่มเติมใส่เป้าหมายโจมตีเท่ากับ แปดเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ปัจจุบันที่สูญเสียไปของตัวเองได้รับ เดือดดาลหนึ่งชั้นหลังปลุกตื่นอาวุธเฉพาะ ดี เอ็ม จี จำนวนมาก หากตัวเองไม่มีเดือดดาลจะเพิ่มทับเดือดดาลหนึ่งชั้นอืม ความหมายของเดือดดาลนั่นก็คือนะฮะ แต่ละชั้น แต่ละชั้นค่า เอช พี สูงขึ้นเพิ่มขึ้น แปด เปอร์เซ็นต์ เมื่อเพิ่ม โซน สัดส่วน เอช พี ปัจจุบัน ไม่เปลี่ยนสูงสุด เพิ่มถึง สี่ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่สามารถลบล้าง ก็คือเพิ่ม เพิ่ม เอช พี แบบลบล้างไม่ได้อะไรเงี้ย สูง สูงสุดถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ ส่วนสกิลสี่ดาว ส่วนสี่ดาวก็เป็นสกิลเดือดดาลอันนี้ อันนี้ปรับเมื่อกี้ฮะเดือดดาลคืออะไร เมื่อเดือดดาลหนึ่งครั้ง หนึ่งชั้น ฟู เอ้ย ฟื้นฟู เอช พี สูงสุดของตัวเอง เมื่อเดือดดาลถึงสามชั้น เพิ่มอัตราสะท้อน ดี เอ็ม จี ตัวเอง เมื่อเดือดดาลถึงห้าครั้ง ห้าชั้น เพิ่ม Attack ของตัวเอง เดือดดาล หมายความว่าแต่ละชั้น เอช พี สูงสุดเพิ่มขึ้น แปด แปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเพิ่มสัดส่วน เอช พี ปัจจุบันไม่เปลี่ยน สูงสุดเพิ่มถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่สามารถลบล้าง คือเหมือนเพิ่มเลือดตัวเองมา หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรทำนองนี้หรือเปล่า ก็ไม่ทราบได้เรื่องนี้ ต้องไปลองกันดู ก็ต้องลองกันดูนะฮะ ว่ามันใช้หรือเปล่า มาเปิดไปที่สกิลแรก แต่ที่โนเอะเต็มหน้า เจ็ดพันถึงหนึ่งหมื่น นะฮะ สกิลนี้ เท้าขนาดนี้และตีขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะฮะ สำหรับยามี่ตัวนี้ เป็นอาร์คาหมายเลขศูนย์ ดวนติฮะ ดวนติ อืม โจมตีตัวเดียว โอ้ย เพิ่มพี่ตัวเองด้วยนะฮะ ธรรมดาตัวนี้ ก็ประมาณนี้นะฮะ สำหรับอารันคาหมายเลขศูนย์มาดูตัวต่อไปแล้วเขาแจกตัวต่อ ผมจำไม่ได้ต้องไปดูหน่อย หมดแล้วฮะ สำหรับโทเซนแล้วก็ซุยโฟกนั้นก็แล้วแต่ท่านเลยว่าจะแลกหรือไม่แลก เพราะว่าหลายคนก็น่าจะรู้จักมาแล้วว่ามันดีหรือไม่ดีนะฮะ อันนี้ต้องต้องเข้าใจกันด้วยว่าผมก็บอกให้หมดไม่ได้เนาะ ผมก็อธิบายหมดไม่ได้ เพราะต้องติดขัดด้วย เพราะว่าผมก็ไม่ได้ เออแบบพูดบ่อยอะไรบ่อย หรือว่าอัดคลิปบ่อยอะไรอย่างงี้ มันก็เป็นคลิปที่สองของช่องเอง ผมก็พยายามทำมาเพื่อให้คนดูมีความรู้เกี่ยวกับเกมนี้มากยิ่งขึ้น เราก็ไม่ได้เจตนาว่าจะบัฟใครหรืออะไรใครนะฮะ ขอให้ดูแล้วก็ได้ความรู้ไปมั่ง เราถือว่าทำเป็นบันทึกของเราว่าเราเคยเล่นเกมนี้แล้วก็เตือนความจำของเราว่าเกมนี้เล่นยังไง ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับเกมนี้ กิจกรรมนี้ก็ถือว่าโอเคนะ กิจกรรมนี้ก็ควรจะทำกันไว้นะ กิจกรรมนี้ เอามาแลกตัวละครพวกนี้ก็คุ้มโดยไม่ต้องเสียตังค์สักบาทนะฮะ ไม่ต้องเติมเลย สายฟรีก็อยู่ได้เกมนี้ ชิวๆนะเกมนี้ ก็ ขอให้ทุกคนเล่นเกมอย่างมีสตินะฮะ อย่าเติมมาก เติมมากไปก็ไม่ดี โอเคนะฮะ สำหรับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาอันควรแล้วนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ